สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะพามาดูวิธีการเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องของ Honda City สองพันสิบสาม กันนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวิธีการทำงานนั้นทำยังไงนะครับ ตามผมมาดูเลยนะครับ ก็สายพานหน้าเครื่องจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับ สายพานหน้าเครื่องตำแหน่งของเขาจะอยู่จุดนี้นะครับ จุดบริเวณนี้นะครับ เขาก็จะปั่นเอ่อ ไดเอ่อเขาเรียกอะไร ไดชาร์จกับแอร์ แอร์นะครับ เอ่อแล้วก็มีปั๊ม มีปั๊มน้ำอะไรพวกนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้ ก็เดี๋ยววิธีการถอดนะครับ เราจะต้องดึง เขาเรียกอะไร ล้างตัวตั้งสายพานอัตโนมัติมาก่อนนะก็เดี๋ยวเราจะใช้ประแจแบบนี้นะครับ เบอร์สิบเก้านะครับ แบบนี้นะครับ ใส่ไปที่ด้านหน้าของของเขานะครับ โอเค แบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะยก เนี่ยเห็นไหมยกเขาขึ้นมานะครับ เนี่ยสายพานก็จะหย่อนแล้วนะฮะ ก่อน โอเค เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะ ดันสายพานออกนะครับ ไม่รู้ว่า ได้อีกนิดนึงหรือเปล่าลองเช็คก่อน อันนี้ก็ ค่อยๆดันสายพานออกมานะ นะครับ ออกมาแล้วนะครับ โอเค โอเค โอเคฮะ ครับลำดับต่อไปนะครับเออเราจะมาเช็คด้วยนะครับว่าเจ้าไอตัวลูกรอกตัว ตัว ดันสายพานเนี่ยครับ เวลาหมุนแล้วเขามีเสียงหรือเปล่าแล้วเวลาโยกไปเนี่ยมีการรุนของลูกรอกหรือเปล่านะครับถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะ เออเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดพัดลมนะ เดี๋ยวเราจะ ลองเอามือหมุนดูนะครับว่ามีเสียงหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าในกล้องจะได้ยินหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะเดี๋ยวผมจะเอามือหมุนดู ฮะคือ ไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินหรือเปล่าแต่แน่ๆผมได้ยินมันดังเลยนะฮะ นะฮะแล้วโยกแบบเช็ครุนนะครับ อ่าอย่างเงี้ยหมายความว่าลูกปืนคลอนหลวมเลยนะครับโยกอย่างนี้นะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็หมุนก็คือดึงหมุนก็ขึ้นมานะครับ นะฮะ อ่าอย่างเงี้ยคือ ตัวลูกปืนลูกรอกนี้ใช้ไม่ได้นะครับก็หมายความว่าเราต้องถอดตัว ขาตั้งสายพานอัตโนมัติตัวนี้ออกมาด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะถอดเขาออกมาอันนี้เราก็จะหย่อนเจ้าประแจตัวนี้ลงไปไปกลับไปก่อนนะครับ โอเคครับเอาเขาออกก่อน ครับเราก็จะใช้ประแจเบอร์สิบสองนะครับในการถอดตัวขาตั้งสายพานนะครับก็จะมีน็อตอยู่ ไม่แน่เออมันจะเห็นยากนิดนึงครับมันจะมีน็อตเบอร์สิบสองอยู่บริเวณนี้นะครับ ไม่น่าเห็นเลย
อืม
ไหน ไหนนะ อ่าเนี่ยครับ ปลายปลายนิ้วผม ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า เออเนี่ยครับแถวๆปลายนิ้วผมเนี่ยมันจะมีเบอร์สิบสองอยู่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีด้านหลังอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งซึ่ง มองเห็นยากนิดนึงแต่ว่าถอดไม่ได้ไม่ยากนะครับ ผมจะลองถอดให้ดู กล้องตัวใหญ่ใช้ไม่ได้ อ่าออกแล้วหนึ่งตัวนะครับอีกตัวหนึ่งก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับอยู่ฝั่งนี้ อีกฝั่งหนึ่งเลยครับ อ๋อไม่น่าเห็น อ่ามามาดูทางนี้ อ่ะเราก็ตรงโอเคสองแถวๆด้านนี้ อ่านะนี่คือตัวที่ผม นิ้วเลยนะปลายประแจที่ขยับขยับนะอ่านี่ตัวที่เราถอดไปสักครู่นี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกันก็คือตรงนี้นะฮะ ด้าน ด้านฝั่ง ฝั่ง ฝั่งไกลไปฝั่ง ฝั่งฝั่งด้านล่างตรงนู้นนะครับ เห็นไหมเนาะ คือถ้าเอามือค่อยๆจับอ่ะมันมันมันจะรู้ได้ว่าตัวไหนนะแต่ว่าในกล้องมองไม่เห็นขออภัยจริงๆนะครับ ครับตอนนี้ตัว ตั้งสายพาน หน้าเครื่องอัตโนมัติออกมาแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเอ่อนี่นะครับเห็นไหมครับนี่น็อตตัวแรกที่ผมถอดคือจุดนี้นะครับจุดอีกจุดหนึ่งก็คือมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับเวลาถอดมันมันมันจะอยู่หน้าเครื่องลักษณะแบบนี้ครับเอ่อมันจะถอดยากนิดนึงแต่ว่าถ้าเอามือล้วงไปเนี่ยครับมันจะเจอเลยครับมันจะมีน็อตอยู่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ซึ่งในกล้องมันมองไม่เห็นแต่ว่าจริงๆแล้วมันมันไม่ยากนะครับใช้ประแจ เอ่อ แหวนข้างปากตายแค่นี้ครับก็ถอดได้แล้วนะครับ น็อตลักษณะแบบนี้นะครับสองตัว โอเคครับ คราวนี้ต่อไปก็คือถ้า ท่านใดสะดวก เอ่อจะเปลี่ยนทั้งชุดนี้เลยก็ได้นะครับ ก็ราคาน่าจะประมาณ สามพัน บวกลบนะครับ ก็ ที่ผมไปเช็คราคามา ซึ่งเอ่อผมมองว่าเอ่อด้านในสปริงตัวนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลเนี่ย เอ่อจริงๆมันก็ไม่ยังไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเขาก็ได้นะครับ ชุดชุดนี้นะ แต่ว่าผมพยายามจะหาซื้อแยกเฉพาะตัวลูกรอกนะฮะ เห็นไหมฮะคอนเนี่ยเฉพาะตัวนี้นะครับ มันสามารถถอดออกได้นะครับ เอ่อก็ไม่มีขายนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาใช้วิธี เอ่อเปลี่ยนเฉพาะลูกปืนที่อยู่ด้านในนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเฉพาะลูกปืนที่อยู่ด้านในได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าลูกปืนนั้นเบอร์อะไรนะฮะ ก็เดี๋ยวไปถอดตัวน็อตตัวนี้ออกก่อนเลยนะครับ นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะใช้วิธีเอาปากกาตัวนี้นะครับ ปากกาจับชิ้นงานตัวนี้ฮะ มาจับตรงนี้นะครับ เพื่อเพื่อล็อกที่จะถอดน็อต โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาประแจมาถอดตัวนี้ออกนะครับ ครับ หัวน็อตของ เขาเนี่ยฮะ ก็จะเป็นหัวน็อต หกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ หรือจะใช้ประแจ L หกเหลี่ยม มาถอดก็ได้นะครับ หรือถ้ามีบล็อกอย่างนี้ก็จะดีครับ เบอร์เป็นเบอร์แปดนะครับ แปดมิลนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ขันออกครับ จะแน่นนิดนึงนะฮะ ถ้าไม่มีปากกาแบบนี้แล้วก็ไม่มีบล็อกแบบนี้เป็นประแจ L จริงๆก็จับได้นะครับ ก็เอาบล็อกมาใส่อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็ใช้ประแจ L แล้วก็กดลงกับพื้น อย่างนั้นก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะแน่นๆหน่อยนะ แต่อย่างนี้จะ ง่ายกว่าเยอะเลย โอเคครับ ก็จะมีแหวนรองอยู่หนึ่งอันนะครับ ก็มีน็อตลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้ โอเค แล้วก็ เจอกับ ตัวลูกรอกดันสายพานแล้วนะครับ ดึงออกมาครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเฉพาะลูกปืนตัวนี้นะครับ ลูกปืนที่ใช้ในตัวนี้นะครับ มีอยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ หกสองศูนย์สามนะครับ เบอร์หกสองศูนย์สาม อ่า โอเคครับเนี่ยเบอร์หกสองศูนย์สามลูกปืนซึ่งเอ่อเราไปสั่งมาเนี่ยครับ เราหามาเนี่ยมันลูกละหนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแบรนด์ว่าใครจะเลือกใช้ ลูกปืนแบรนด์ไหนยี่ห้ออะไรเลยนะครับ ก็ถ้าซื้อยกขายก ลูกรอกเนี่ย ถ้าของแท้เบิกเบิกศูนย์เลยนะครับ ก็ประมาณ น่าอ่าสามพันกว่าบาทที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าจำไม่ผิดประมาณสามพัน กว่าบาทนะฮะ แต่ถ้าเปลี่ยนเฉพาะลูกปืนเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยบาทนะ โอเคเดี๋ยว คราวนี้ผมจะไปเอาลูกปืนตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เอาลูกปืนตัวใหม่ใส่นะครับก็เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการใช้ไฮดรอลิกอัดออกนะครับไปดูนะครับว่าวิธีการนั้นทำยังไงไปดูครับ ครับเดี๋ยวผมจะใช้แท่นไฮดรอลิกอัดออกนะครับก็เอาแท่ง เหล็กหรืออะไรพวกนี้มาวางครับตรงกลางลูกปืนนะครับนะครับ คว่ำลงไปอย่างนี้นะ เช็ดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวดัน ดันออกไป โอเค ครับ ออกมาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมหยิบก่อน นี่ปืนของเรานะครับ อย่างนี้ของใหม่นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมเอานี้ไปล้างก่อนนะครับแล้วค่อยเอาตัวใหม่มาใส่ ครับตอนนี้ผมก็ล้างลูกรอก เรียบร้อยแล้วนะครับครับประมาณนี้นะครับล้าง ออกมานะ ก็ พร้อมที่จะ อัดลูกปืนตัวใหม่ใส่กลับไปแล้วนะครับ มาแกะลูกปืนตัวใหม่นะครับ เอ่อครั้งนี้ผมเลือกเป็นของ SKF นะครับของเดิมน่าจะเป็นยี่ห้อ ที เอ็น ที นะครับ ที เอ็น ที ของเดิม ที เอ็น ที ของเดิมของใหม่ผมเป็น SKF นะครับ จะลองดูว่า เออ จะได้กี่หมื่นโลนะ แกะออกมานะครับ เออ นะครับ อ่าโอเคมี อ่าตัวหนังสือบอกอยู่นะครับว่ายี่ห้ออะไรอะไรไงนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจครับ แล้วก็ พร้อมที่จะใส่ คราวนี้เอ่อก่อนที่เราจะอัดลูกปืนตัวใหม่นะครับ คราวนี้จะสังเกตได้อยู่นะครับว่า เอ่อ บ่าจุดนี้กับจุดนี้ครับไม่ไม่ได้เสมอกันนะครับหมายความว่าไงถ้าผมวางไปที่พื้นเลยหมายความว่าตัวนี้จะลอยอยู่นะครับ แล้วแรงอัดมันจะมาตกอยู่ที่นี่นะครับมันจะทำให้ลูกรอกเนี่ยเอ่อเสียรูปได้นะครับก็หมายความว่าตรงนี้จะยุบ ได้นะครับ ก็จะต้องหาบุชนะครับมาวางตรงนี้ให้พอดีนะครับ ให้พอดีขอบนอกนะครับให้พอดีอย่างนี้นะครับให้ให้มันรับ แบบนี้ได้นะครับ โอเคแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเอาลูกปืนใส่นะครับ แต่คราวนี้ผมมีอีกนิดนึง เวลาอัดไม่เข้าเนี่ยครับ เขาก็จะใช้ เอ่อ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เหล็ก มาอัดใส่กันนะครับ หรือว่าทองเหลืองอะไรพวกนี้นะครับ เป็นบุชมาอัดนะ แต่ว่าคราวนี้ผม <coughs> ต้องขออภัยจริงๆ ผมไม่มี ผมขี้เกียจกลึงใหม่ด้วย มันใช้เวลานาน ก็จะใช้ลูกบล็อกนะครับ เป็นไซส์ของผมใช้เป็นไซส์หนึ่งทับหนึ่งแปดนะครับ เป็นของยี่ห้อนี้นะครับ ก็จะเข้าไปในนี้แบบหลวมๆได้นิดนึง คือหมายความว่าเขาจะพอดีกับลูกปืน เล็กกว่านิดๆนะครับ เล็กกว่านิดๆ หมายความว่าจะอัดเข้าไปในนี้ได้นะครับ โอเคครับ คราวนี้พร้อมแล้วนะครับ ก็ ใส่ครับ โอเค เล็งให้ตรงก่อนสักนิดนึงก่อนนะครับ เผื่อว่าลงไปแล้วมันจะเอียงนะครับ ลองเล็งดูนะครับว่าโอเค ขนานกันหรือเปล่าครับ ลูกรอกนะ จะได้เวลาอาจจะได้ไม่เอียงนะครับ โอเคครับ ลองคลายดูก่อนนะฮะ เช็ค โอเค โอเค ทุกอย่างยังดูดีนะครับ อัดต่อไปนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ยันแล้วนะครับ ก็คือหมายความว่าไฮดรอลิกผมเริ่มตึงมือแล้วนะครับ หมายความว่าลูกปืนยันแล้วนะครับ คลายออก เราเช็คดูครับ โอเคครับ โอ้ very good สวยนะฮะ เรียบร้อยครับ นี่อัดลูกปืนเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะไปประกอบที่ขาตั้งสายพานนะครับ ไปครับ ครับ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเอาลูกรอกตัวนี้มาใส่กลับไปที่ขาตั้งสายพานแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ตรงนี้ก็ทำความสะอาดนิดนึงนะครับ ตรงนี้ผมเอาไปล้างมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ที่ตัวบ่าบูชชิ่งตรงนี้นิด เอ่อ ตรงนี้นะฮะ ผมก็เอาลูกมาทานิดนึงนะครับ เพื่อให้ลูกปืนลงไปนั่งอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ใส่เข้าไปครับ นะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้อ่าก็จะเอาแหวนกับ เอ่อน็อตนะครับ แหวนแบบนี้นะครับอันนี้ผมทำความสะอาดนะครับ ก็วางลงไปนะครับ โอเคจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้น็อตนะจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เห็นสังเกตไหมครับของเดิมเขาเนี่ยเอ่อมีการที่แบบเอ่อมีสนิม เอ่อเขาเรียกไม่ไม่ใช่เชิงสนิมนะครับน็อตอ่ะเออมันไออันนี้เจ้าตัวนี้มันก็เป็นอลูอันนี้ก็เป็นเหล็กชุบมานะครับ แต่ว่ามันเกิด การ เอ่อที่สกปรกที่เกลียวนะครับผมจะทา เอ่อเขาเรียกว่า anti-seize นะครับทาไปที่เกลียวนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกลียวเขามีปัญหาในอนาคตนะป้องกันการเกลียวละลายอะไรพวกนี้นะครับ ทาไปนิดนึงนะครับ โอเคครับแล้วเป็นแบบนี้นะครับ anti-seize ใส่เข้าไปครับ ป้องกันเกลียวติดกับอลูมิเนียมอะไรพวกนี้นะครับป้องกันเกลียวละลายได้นะครับ โอเคครับ ครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะใช้ประแจ torque นะครับ ค่า torque ตัวนี้นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะที่ผมเปิด manual ดูจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ นิวตันเมตรนะครับ สี่สิบสี่ นิวตันเมตรก็จะ torque ตั้ง torque ให้ได้ สี่สิบสี่ นิวตันนะครับแล้วก็ torque ครับ ร้อยครับ นี่คือ torque เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่ สี่สิบสี่ นิวตันเมตรโอเคครับ ก็พร้อมที่จะเอาไปประกอบที่รถยนต์แล้วนะครับ ครับนี่ครับออกมาเป็นอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะใส่เข้าไปที่ตัวเครื่องนะครับคราวนี้นะครับอ่าเมื่อกี้ผมลืมเนี่ยครับหมุนนะครับไม่มีเสียงเลยนะครับแล้วก็ เช็คดุลแบบนี้นะครับ ไม่มีนะครับแน่นตึกเลยนะครับแสดงว่าใช้ได้นะครับผ่าน ก็ประกอบเข้าไปที่ตัวรถนะครับ ไปแล้ว เอ่อผมก็จะหย่อนเข้าไปตรงนี้นะ โอเคครับ ตอนนี้ผมใส่กลับเข้าไปแล้วนะครับ ก็ใส่น็อตครบทั้งสองตัวแล้วนะครับ ก็จะขันแน่นนะครับ ด้วยประแจแหวนข้างบากทรายเหมือนเดิมนะครับ จริงๆอ่ะเอ่อเขามีค่า torque บอกนะครับ แต่ว่าจากสภาพพื้นที่เนี่ยจะมา torque บนรถจุดตรงนี้ผมว่ามันทำไม่ได้นะครับ มันติด เออไม่รู้จะ torque ยังไงนะครับเอาบล็อกลงยังไงก็ไม่รู้ครับ ตัวบนเนี่ยอาจจะได้แต่ตัวล่างไม่ได้ครับ ผมก็เลยตัดสินใจใช้ขันด้วยประแจแหวนข้างบากทรายให้แน่นนะครับ ก็ ผมว่าน่าจะเกินค่า torque เพราะว่าค่า torque ที่เขาบอกไว้มันประมาณ สิบสาม นิ้วเอง ก็ถือว่าแน่นแล้วนะครับ ค่าที่ผมขันไปเนี่ยเกินแน่ๆ โอเคครับ ต่อไปผมก็จะมาใส่สายพานนะครับ อ่า เมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับ ว่าก่อนใส่สายพานเราต้องดึงตัว ตั้งสายพานขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค แบบนี้นะครับ จะใส่ไม่ได้ก็เดี๋ยวจะเอาสายพานใส่ลงไปนะครับ ครับสายพานใหม่ แบบนี้ ก็ใส่ลงไปครับ ครับหลังจากที่ผมพยายามจะใส่สายพานจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ เพื่อให้ได้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมันลำบากเกินไปนะครับ ผมก็เลยต้องยอมที่จะถอดล้อฝั่งนี้นะครับ ก็ขึ้นแม่แรงนะครับ แล้วก็เอาขาตั้งตั้งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมาถอดเอ่อ กิ๊บล็อกสองตัวนี้ออกนะครับ เพื่อจะเปิด cover ตัวนี้ออกนิดนึงนะครับ เพื่อจะให้ใส่สายพานไปที่มูเร่ตัวล่างได้ง่ายนะครับ ก็ใช้ไขควง ออกนะครับ ตัว โอเคครับ หลังจากนั้นก็ <laughs> แง้มเขานิดนึงนะฮะ <laughs> ก็จะเห็นสายพานที่ผมพยายามหย่อนไว้อยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่ที่มูเล่ตัวล่างก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นสายพานไหมครับ ใส่ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แบบนี้น่าจะง่ายกว่าด้านบนนะครับ เพราะว่าผมล้วงลงมาไม่ถึงนะ ยอม โอเคครับ โอเค ไปดันจุดที่ ครับหลังจากที่ผมพยายามใส่สายพานอยู่พักใหญ่นะครับโดยที่ พยายามจะไม่หมุนตัวเครื่องหรือมูเล่นะครับก็ผมว่ามันมันลำบากอะผมใส่ไม่ได้อะผมไม่รู้ว่าผมจะทำไงผมคล้องจากข้างบนให้เสร็จนะครับแล้วผมว่ามันเหลือด้านล่างนะครับแล้วก็มาเหลือที่มูเล่นะครับแล้วตอนก่อนที่เขาจะมันจะเหมือนจะปีนอยู่นิดนึงครับแล้วก็ใช้วิธีใช้ กอกแกลกกับอันนี้นะครับก็หมุนนะครับแล้วค่อยๆดันสายพานเข้าไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้สายพานยังหย่อนอยู่เพราะว่าตัวตั้งเรายังไม่ได้ ดันเขากลับมานะครับจะใช้วิธีอย่างนี้นะครับ หมุนอย่างนี้ครับโอเคครับจะประมาณนี้นะครับก็ใช้ บล็อกเบอร์สิบเก้านะครับหมุนที่ในตัวเครื่องนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปหย่อนเออเขาเรียกไปคลายตัวตั้งสายพานกลับมาแล้วก็มากดเช็คดูว่าตึงหรือเปล่านะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับว่าทุกร่องลงไปแบบนี้แล้วนะครับลงสมบูรณ์แบบที่คอมแอร์เอ่อ คอมแอร์ไดชาร์จมูเล่หน้าเครื่องนะครับสามารถหลักๆที่มีร่องให้ลงแบบอันนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับผมก็จะหย่อนประแจลงไปแล้วนะครับ โอเคครับก็ลองกดดูโอเคตึงอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้างเครื่องด้านหน้าเครื่อง จุดนี้ โอเคนะครับนี่คือสายพานที่ตึงแล้วนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับก็ลองเอามือจับดูนะครับว่าลง ร่องดีหรือยังนะครับโอเคลงคอมแอร์แล้วนะครับลงนี้แล้วเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะครับ โอเคตึงแล้วครับก็ต่อไปก็จะประกอบตรงนี้กลับก่อนนะครับก่อนที่จะไปด้านบน ครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เสร็จแล้วนะครับคราวนี้หลังก่อนหน้านี้ผมก็ลองสตาร์ทแล้วก็ดูแล้วนะครับว่าสายพานวิ่งปกตินะครับลูกรอกวิ่งปกตินะครับไม่มีสั่นไม่มี คลอนอะไรพวกนี้นะครับก็ เป็นการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับการเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องกับลูกปืนลูกรอก ดันสายพานนะครับก็ สำหรับ เลข part number ของสายพานนะครับก็เป็นสายพานเนี้ยผมใช้สายพานแท้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในรายละเอียดของ คลิปนี้นะครับไว้ด้านล่างนะครับว่าเป็นเลข part อะไรนะครับแล้วก็ราคาประมาณเท่าไหร่กับลูกปืน ของลูกรอกเหมือนกันนะครับว่าเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ว่าเบอร์อะไรราคาประมาณเท่าไหร่เหมือนกันนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยครับการเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องของ Honda City สองพันสิบสาม นะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่รับชมวิธีการเปลี่ยนสายพานของผมนะครับก็ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ